ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของเหรียญมีมด้วยกัน ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมทสำหรับ กระดาน Bitget นะครับ ท่านใดอยากจะฝากเหรียญ Pepe ดอกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะเวลาการฝากคือ สามสิบ วัน กระดาน เม็กซี นะครับ ติด สิบ อันดับแรกของ Coin Market Cap นะ แล้วก็ ค่าธรรมเนียมค่าแก๊ส ฟรีนะครับ แล้วแถมถูกด้วย นะ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ถ้าสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยด้วยกันได้ นะ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ หลักสูตรเรียนต้นน้ำนะครับ เรียนก่อนรวยก่อน มีทั้งออฟไลน์ ออนไลน์ และวิดีโอคลิป เรามาสู่ข่าวแรกด้วยกัน นั่นก็คือ Grok นะครับ เวอร์ชันที่ ห้า เปิดตัวภายในสิ้นปีนี้ Grok สี่ นะครับ จะเหนือกว่า จี พี ที ไฟว์ นะครับ ของ OpenAI แน่นอน นะครับ แล้วจะออกมาก็น่าจะทำให้ตัวของเหรียญ Grok นะครับ ราคาไปแรงๆนะ เขาบอกว่าเพราะว่า จี พี ที เนี่ย ไฟว์ เนี่ยของ Microsoft เพิ่งเปิดตัวมา ก็เลยทำให้ จี พี Grok โฟร์ เนี่ยจะเปิด Grok ไฟว์ นะครับ แล้วก็จะสามารถเอาชนะ จี พี ที แน่นอน นะครับ จะออกมาสิ้นปีนี้ ออกมาช้ากว่านะ เสียดายมากเลยนะครับ ฉะนั้น Grok โฟร์ Heavy เนี่ยฉลาดกว่า จี พี ไฟว์ ปัจจุบัน สอง สัปดาห์ก่อนแล้ว จี โฟร์ เอส นะ ที่ดีกว่ามากแล้ว มาร์กก็กล่าวลองคิดดู นะครับ แล้วก็ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็มาดูด้วยกันนะครับ ว่าแนวโน้มออกมาจะเป็นยังไง อันนี้เป็นการโพสต์จาก Elon Musk วันที่ เจ็ด สิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ใน X เหรียญมีมอีกตัว Elon Musk ออกมากล่าวนะครับ ก็อยู่ในระบบนิเวศของ Bitcoin ด้วยนะครับ อ่า น่าจะเป็น ตัวที่อยู่ในพวก บี อี พี สองสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะ นะครับ หรืออยู่ในระบบนิเวศของ Bitcoin นะที่ทางฝั่งของ กลุ่มพัฒนาที่มาจากทางเอเชียหรือทางจีนนะครับ ได้ถูกพัฒนาขึ้น ตัวนี้เหรียญชื่อ Magic Internet Money นะครับ เวอร์ชัน Animation โด่งดังอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็น่าจะสองปีแล้วนะ นะครับ เหรียญนี้นะครับ ที่ออกมาเนี่ยตั้งแต่ตอนช่วงที่ เอ ไอ พีคๆนะของจีนนะ ประมาณปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ อ่าโพสต์ครั้งแรกนะครับ บัญชี X อย่างเป็นทางการของ Coinbase นะครับ ตลาดแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิตอลก็ถูกให้ความช่วยเหลือโดยเครื่องมือ Grok Imagine นะครับ ที่สามารถเปลี่ยนรูปภาพวิดีโอหรือคลิปสั้นๆได้นะครับ มักได้แสดงปริยาด้วย อิจิโมจินะครับ รูปหัวเราะแล้วก็ Bitcoin วัวศาสตร์นะครับ แอนิเมชันอีกด้วยนะ ก็อันนี้ก็เป็นเหรียญตัวหนึ่งเลยนะ ก็อีกหน่อยเนี่ย ผมคิดคิดว่า เหรียญมีมที่มาจากเครือข่าย Bitcoin เนี่ย น่าจะ เริ่มมีวาฬตัวใหญ่ๆเนี่ยเข้าไปในการ จับจองเป็นเจ้าของเรื่องของเม็ดเงินบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นการโพสต์จาก Elon Musk เนี่ยวันที่ เจ็ด สิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า ในหมวดของ Binance Alpha นะครับ มีเหรียญตัวหนึ่งที่ออกมาแล้วก็มีข่าวออกมาเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือ Baby Shark Universe ตัวสั้นๆคือ บี เอส ยู นะครับ ก็ตั้งแต่ เก้า สิงหาคม นะครับ ตอนนี้ก็ราคาย่อแล้วนะ วันที่ เก้า สิงหาคมก็ได้จดทะเบียน ทุกคนก็รอคอยนะครับ แล้วก็นำโปรเจกต์คริปโตระยะเริ่มต้นด้วย นะครับ เป็นพวกเหรียญต้นน้ำ ก็มีการแจก AirDrop Token นะครับ แล้วก็ตัวของ Binance Alpha นะ ก็ไม่ใช่แค่แพลตฟอร์มการซื้อขายทั่วไป แต่เป็นศูนย์กลางเฉพาะในระบบนิเวศของ Binance นะครับ ก็มุ่งเน้นการค้นพบและการนำโปรเจกต์คริปโตนะครับ ที่เป็นเหรียญต้นน้ำ และก็มอบในการมองเห็นสภาพคล่องที่สำคัญนะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มก็ผสมผสานการซื้อขายแบบ on-chain เข้ากับ Binance Wallet นะครับ และ Exchange โดยตรง เพื่อมอบประสบการณ์ให้กับคนถือนะ ฉะนั้น Binance Alpha หลักๆเนี่ยก็คือเหรียญต้นน้ำนั่นแหละ นะครับ แต่เป็นเหรียญต้นน้ำที่ Binance เขาสนใจ นะ คุณสมบัติจะผ่านไม่ผ่านไม่รู้นะครับ แต่ว่า คุณสมบัติเบื้องต้นเนี่ย Binance เลือกมาแล้ว นะครับ ก็น่าจะมีดีกรีระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าประสบความสำเร็จนะ ทุกเหรียญนะครับ ต้องลองเสี่ยงกัน ไล่ใน Binance Alpha เราไล่ซื้อทีละร้อยดอลลาร์ร้อยดอล นะครับ พอมันราคามันไปสักเป้าหมายอย่างที่ผมเห็นนะ อย่างเช่นมาเปิดตัวมาก็ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สอง ตัว หนึ่งพัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปหนึ่งดอลลาร์ผมก็ได้เป็น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น ดอลลาร์แล้วนะครับ ก็โหถือถือว่าเยอะเลยนะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ มานะครับ ก็จะเป็นเหรียญ จี เอ็ม อี หรือบริษัทนะครับของ GameStop นะ ที่ออกเป็นเหรียญ จี เอ็ม อี นะครับ ซึ่งเป็น หุ้นมีมอันดับสองของโลกรองจาก Tesla นะครับ เขาไปยกเลิกบัญชีติดตาม Bitcoin ทั้งหมดบน X นะครับ อย่างกระทันหันนะ ทำให้หลายคนเนี่ย เกิดการคับข้องใจนะครับ โดยเฉพาะชุมชน นะ อ่า อันนี้การตัดสินใจของเขาเนี่ยส่งผลกระทบต่อบัญชีและการประชุมของเดวิดแบร์รี่นะครับ เจ้าภาพการจัด ปาฐกถาพิเศษโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ Trump นะครับ และรองประธานาธิบดีคือ เจ ดี แวนส์ นะครับ การตัดสินใจเนี้ยจับตามองนะครับ เนื่องจากปัจจุบันอย่าง GameStop ถือครอง บี ที ซี จำนวน สี่พันเจ็ดร้อยสิบ บี ที ซี นะครับ คิดเป็นมูลค่าประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นเป็นหนึ่งในสามของจำนวนบริษัทนะครับ ตั้งเป้าตั้งแต่เดือนเมษายน นะครับ เพื่อจะทำให้ ตัวของ จี เอ็ม อี หรือหุ้นของ จี เอ็ม อี เนี่ยขายดี นะครับ ราคาขึ้นไปตามของคริปโต นะครับ ฉะนั้นทำให้ตัวของ ชุมชนเนี่ยก็ไม่ได้เชื่อมั่นในโคเฮนอีก นะครับ เนื่องจาก อ่าเขาบอกว่าคนเนี้ย นะ อ่าเหมือนสแกมเมอร์เลยนะครับ เหมือน rug pull ไรเยน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ราคาของหุ้นของเขาลดลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุดตลอดกาลนะครับ เราก็ก็คิดว่าตัวของ Bitcoin เนี่ยถ้าเกิดเขาถือเนี่ย นะครับ พร้อมกับขายตัวของเหรียญหรือหุ้นไปด้วยเนี่ย มันก็จะทำให้ความน่าเชื่อถือของเหมือนกับของ Michael Saylor นั่นเอง นะ แต่ยังไงเหรียญมีมมันก็เป็นเหรียญมีมนะครับ ถึงแม้จะ peg กับ Bitcoin หรือถือ Bitcoin อะไรไว้นะครับ ความเชื่อมั่นเนี่ย มันก็แค่แค่ความเชื่อมั่นน่ะเนาะ ก็ต้องรอกันนะครับว่าอันนี้อาจจะเป็นพวกข่าว FUD ก็ได้นะ ที่ทำให้ตัวของ ราคาของเหรียญ จี เอ็ม อี เนี่ยยังไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็คิดว่า จี เอ็ม อี น่าจะรอโซโลนา ต่อมาก็จะเป็นข่าวของ Floki นะครับ ก็จดทะเบียนโรบินฮูดเรียบร้อย และมูลค่าตอนนี้สูงกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ เหมือนกับตอนนี้ Floki รอระเบิดนะ ราคาจะระเบิดนะครับ แต่ราคามันยังไม่ได้ไปมากนะ ช่วงนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะรอรอบของ Ethereum อะไรให้เสร็จก่อน เดี๋ยว Floki จะตามนะครับ อันนี้ก็เป็นการโพสต์ของ Floki วันที่ เจ็ด สิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็มูลค่าตลาดนะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ราคาเพิ่มแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวสักพักหนึ่งราคาก็น่าจะไปแล้ว เพราะว่า Ethereum ขึ้นไปถึง สี่พันสองร้อย แล้วครับนะตอนนี้ ที่ผมทำคลิปอยู่ มันก็จะมีเหรียญมีมของ Cardano หรือ เอ ดี เอ ด้วยนะครับ อันนี้ก็ชื่อว่า Snake นะครับ ที่แปลว่างูนะ เป็นรูปโลโก้รูปงูเนี่ย ก็จะผลักดันเรื่องของ Cardano ด้วยนะ ก็ตอนนี้มีการกาวเหรียญนี้นะ เพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่ง เอ ดี เอ ก็น่าจะขยับ นะครับ แล้วก็เม็ดเงินเนี่ยน่าจะไปเหรียญนี้ด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นเหรียญมีมตัวเดียวนะ ใน เอ ดี เอ ที่ผมยังเห็นอยู่ แล้วก็มีการกาวเป็นรูปกระทำสักหน่อย นะครับ อันนี้ก็ทวิตเมินที่ เจ็ด สิงหาคม โดยเน้นย้ำถึงเหรียญมีมจะผลักดันให้ Cardano ก้าวไปข้างหน้า ครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ ก็จะร่วมกับ Cardano เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เอ ดี เอ ก็ยังอยู่ที่ยังไม่ถึงเกิน หนึ่ง ดอลลาร์นะ แต่การซื้อขายสูงกว่า สองพัน ล้านเหรียญนะครับ ก็ คิดว่า ถ้าเกิดมาเทียบกับตัวของ Floki เนี่ย ก็ระดับหนึ่งเลยนะ ตัวของ Floki ก็จะเท่า เอ ดี เอ อยู่แล้ว นะก็ถือว่าเป็น Market Cap ที่น่าสนใจ อ่ะนะครับ มาข่าวสุดท้ายคือของคุณโรเบิร์ตกิโยสกินะครับ ก็ยกย่องโดนัลด์ Trump นะครับว่าเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยม นะครับ หลังจากที่ ลงนามในคำสั่งผู้บริหารสองฉบับ นะครับที่สำคัญสำหรับสนับสนุนคริปโตในสัปดาห์นี้ คิโยสกินะครับก็โพสต์ข้อความบนโซเชียลมีเดีย นะครับในวันนี้ว่านโยบายบัญชีเกษียณอายุฉบับใหม่ของ Trump เนี่ย นะก็เป็นข่าวใหญ่พร้อมกับยกย่องว่าเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมนะ สั่งที่หนึ่งคือการปลดล็อกตลาดเงินเกษียณผู้อายุ สี่สิบสาม ล้านล้านดอลลาร์นะครับเมื่อวันพฤหัสบดี Trump ได้ลงนามคำสั่ง ผู้บริหารที่อนุญาตให้บัญชีเกษียณอายุ สี่แสนหนึ่งพัน นะครับ ลงทุนในบิตคอยน์และคริปโตเคอเรนซีอื่นๆโดยตรง นะครับก็จะทำให้สินทรัพย์ก็ควบคู่ไปกับกองทุน World Equity นะครับอสังหาริมทรัพย์ด้วยและรวมถึงกองทุนอื่นๆในพอร์ตการลงทุนของผู้เกษียณอายุนะก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงนะ นะเราก็พอรู้ว่าคริปโตมีความผันผวนสูง คำสั่งที่สองคือยุติการปฏิบัติต่อคริปโตนะครับ ในคำสั่งที่แยกต่างหากลงนามเมื่อวันพุธ Trump ก็ได้ลงมติให้หยุดสิ่งที่หลายคนในอุตสาหกรรมเรียกว่าการปฏิบัติการโชคนะครับ Point สองจุดศูนย์ ซึ่งเป็นความพยายามที่ร่วมกันในการปฏิเสธนะครับการให้บริการธนาคาร นะแก่บริษัทคริปโตด้วยนะครับตรงนี้ก็น่าจะทำให้ตัวของคริปโตเนี่ยออกมาทำงานได้ง่ายขึ้น นะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วในตัวข่าวอื่นๆเนี่ยน่าจะจบแล้วนะในวันนี้นะครับน่าจะไม่มีอะไรแล้วก็ ข่าวสุดท้ายผมก็ได้ทำไปในคลิปที่แล้วนั่นก็คือเรื่องของ อ่า Solana Lab กับ Jito นะครับได้ฟ้องร้องปั๊ม ดอท ฟัน ว่ามีความเกี่ยวข้องกับการ ฟอกเงินนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของคาสิโนนะก็ มูลค่า หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์นะครับบนแพลตฟอร์มปั๊ม ดอท ฟัน นั่นเอง ก็เหรียญมีมมันก็เป็นอย่างนั้นได้อยู่แล้วนะครับฉะนั้น ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม เราก็มีกลุ่มนะครับนั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin แล้วก็ตัวของเหรียญมีมอย่าง Pepe Floki Shiba นะครับแล้วสำหรับวันนี้เราก็หวังว่า meme coin จะ go to the moon ด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ